สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เอฟ ซี ทั้งเก่าและใหม่และเพิ่งเข้ามาติดตามชมแม่หมอแม่หมอกลับสวัสดีนะคะ มาค่ะวันนี้แม่หมอจะมาในหัวข้อ คนที่หลอกใช้คุณเพื่อหวังผลประโยชน์ กรรมที่เขาจะได้รับคืออะไรคะมาค่ะ ก่อนอื่นแม่หมอขอดู พลังงานของคุณก่อนนะคะว่าพลังงานของคุณเป็นคนแบบไหนอย่างไร <coughs> พ่อจักรวาล มายา คอย โอ้โห พลังงานของคุณนะคะ เป็นพลังงานที่ ช่วงนี้อยู่กับผู้คนมากมายหลากหลาย หลากหลายความคิดหลากหลายรูปแบบ ธรรมดาค่ะ <laughs> เพราะเรายังอยู่บนโลกมนุษย์ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นพลังงานก็เลยมีเยอะเลยค่ะ มีทั้งดีไม่ดี มีทั้งชอบไม่ชอบ มีทั้งคนดี คนอารมณ์ไม่ดี ช่วงนี้คุณจะเจอกับบุคคลแบบนี้เยอะมากค่ะ เป็นพลังงานที่ รายล้อมคุณไปด้วยพลังงานที่มายาค่ะ หลากหลายรูปแบบ แต่คุณก็เป็นพลังงานที่ สามารถที่จะควบคุมสถานการณ์ สามารถที่จะอยู่ได้ในทุกสถานการณ์ สามารถนิ่งได้ในทุกสถานการณ์ที่เข้ามาในชีวิตคุณในช่วงนี้นะคะ นั่นก็เป็นพลังงานที่ <coughs> ไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานการณ์แบบไหนอย่างไร คุณก็สามารถที่จะควบคุมได้ค่ะ อยู่ในการควบคุมของคุณอยู่นะคะ โอ้โห แปดดาบ ราชินีเหรียญ หนึ่งถ้วย อัศวินเหรียญ ห้าถ้วย หนึ่งดาบ The Devil สองไม้เท้าสิบเหรียญ เจ็ดดาบนะคะ ช่วงนี้คุณเป็นช่วงที่คิดพิจารณา คิดพิจารณาในหลายๆสถานการณ์ที่เกิดขึ้นกับคุณค่ะ สถานการณ์ทั้งมีผู้คนที่มอบสิ่งที่ดีๆให้กับคุณ ทั้ง เรื่องที่เกิดขึ้นกับคุณ ว่าคุณยึดติดกับจุดไหนไหม คุณปล่อยวางหรือยัง แต่ขึ้น Devil นี่ Devil ถ้าขึ้นคู่กับ ราชินีเหรียญแล้วก็เด็กถ้วยแล้วก็ แปดเหรียญนี่เป็นด้านที่ช่วงนี้คุณกำลังขมักเขม้นเรื่องการเงินการงานของคุณค่ะ ช่วงนี้คุณโอ้โหทำงานหนักทำทุกวิธีทาง มองหาทางไกลสถานการณ์ว่าเออจะจับทำธุรกิจสิ่งไหนจะทำอะไรดีที่ให้ครอบครัวของเราอยู่ร่มเย็นเป็นสุขมีหน้าที่การงานมีเงินเข้ามาช่วงนี้อยากได้รับ งานใหม่ๆหรืออยากมีการเริ่มต้นใหม่ๆนะคะอดีตที่ผ่านมาของคุณนะคะคุณคิดมากเกี่ยวกับเรื่องการเงินการงานนี่แหละค่ะแล้วก็กับเกี่ยวกับผู้คนรอบข้างเกี่ยวกับ <coughs> ทั้งมีคนหวังดีไม่หวังดีเข้ามาในชีวิตของคุณช่วงนี้คุณได้คิดพิจารณานะคะคุณได้เอาปัญหาสิ่งนี้ออกไปแล้วหันหน้ามุ่งหน้ามุ่งตาเข้ามา มองปัญหาของตัวเองนั่นก็คือเรื่องหน้าที่การงานธุรกิจที่คุณจะทำหรืองานที่คุณทำอยู่หรือถ้าคุณยังไม่ได้งานนะคะคุณกำลังคิดที่จะมองหาช่องทาง ติดต่อสื่อสารหรืออาจจะทำงานทาง ทางเหมือนแม่หมออย่างนี้ก็ได้ค่ะทาง YouTube หรือว่าทำงานเกี่ยวกับ เกี่ยวกับการอ่านไพ่ไหมหรืออาจจะมีช่องทางหลายๆช่องทางที่คุณอยากเปิดโอกาสให้ตัวเองได้เริ่มต้นใหม่นี่แหละค่ะคือพลังงานของคุณนะคะ <coughs> เรามาเข้าหัวข้อเลยนะคะ แล้วคนที่หลอกใช้คุณเพื่อหวังผลประโยชน์เนี่ย ทำไมเขาต้องมาหลอกใช้คุณล่ะคะเรามาดูพลังงานของเขาสิว่าเขาคิดอย่างไรกับคุณ The Sun อิสระ ผู้หญิงป่านักสู้ <coughs> โอ้โห สองดาบ อืมพลังงาน เขาคิดอย่างไรกับคุณคนที่ เขามาหลอกใช้คุณเพื่อหวังผลประโยชน์นะคะโอ้โหเขามองว่าคุณนะคะเป็นคนที่ เป็นคนที่รักอิสระ เป็นคนที่ นักสู้นะคะ เป็นคนที่เข้มแข็ง เป็นคนที่สู้ไม่ถอย แต่คุณไม่มีความมั่นคงในทางด้านจิตใจ คุณเป็นคนที่ พูดอะไร ก็ใจอ่อน พูดอะไร ก็ตกลงง่ายอย่างนี้นะคะ คือ เขามองพลังงานของคุณน่ะหลอกง่ายค่ะ พลังงานของคุณหลอกง่าย คุณเป็นคนที่เข้มแข็งแล้วก็สู้มากนะคะ ถ้าคุณได้ตั้งใจทำอะไรรับปากอะไรแล้วเนี่ย คุณจะทำเต็มที่เลย เพราะคุณเป็นพลังงานที่ให้อิสระทางความคิดอยู่แล้ว คุณรับฟังเหตุผลของคนอื่น เพราะพลังงานของคุณเป็นพลังงานถึง The Sun ค่ะ The Sun ซึ่งเป็นพลังงานที่ถ้าใครได้มอบหมายหรือได้ขอร้องให้คุณทำอะไรเนี่ย โอ้โห ถ้าคุณได้รับปากนี่คุณทำเต็มที่ค่ะ คุณไม่มีคิดเล็กคิดน้อยด้วย นี่แหละค่ะ เขามองคุณแบบนี้ค่ะ แล้วเขาก็มองว่าคุณน่ะ ถ้าได้เชื่อใจใครแล้วคุณก็จะทุ่มเต็มที่ เขาก็เลยคิดว่าจุดนี้แหละค่ะ จุดนี้แหละที่เขาจะเอามา หลอกใช้ผลประโยชน์จากคุณค่ะ เขาจะหาผลประโยชน์จากคุณจากจุดที่ ทำให้คุณไว้ใจเขา แล้วเขาก็จะให้คุณนะคะ หลอกเข้าหาผลประโยชน์ หลอกให้คุณทำอะไรให้เขาหลายๆอย่าง อาจจะเข้ามาในทางด้าน ตีสนิทเราเป็นมิตรกับเรา เป็นคนที่เรารู้จัก คนที่เราไว้ใจ เพราะว่าในพลังงานของคุณนะคะ คุณเป็นคนที่มีเพียบพร้อม เพียบพร้อมนี่หมายถึงเพียบพร้อมทั้งความรู้สึกสติปัญญา ความกล้าหาญ ความกล้าคิดกล้าตัดสินใจ เป็นคนที่ใจใหญ่ เอาง่ายๆใจใหญ่ค่ะ ถ้าคุณได้เชื่อใจใครแล้วนี่คุณโอ้โหตายแทนได้เลยค่ะ เป็นคนที่รักมิตรสหาย เป็นคนที่จริงใจมาก เป็นคนที่จริงจังกับชีวิตมาก นี่แหละค่ะจุดอ่อนของเขา พอเขารู้ว่าคุณมีจุดนี้ เขาก็จะเข้ามาหาผลประโยชน์คุณด้วยการที่เข้ามาตีสนิท เข้ามาเป็นมิตร โอ้โห เข้ามาเอาอกเอาใจคุณ เข้ามาหยิบยื่นผลประโยชน์ให้คุณ เข้ามาแบบว่าเสนอสิ่งที่ดีๆให้คุณ บางคนเข้ามาในทางด้านความรักค่ะ เข้ามาเหมือนแบบว่าให้เรารัก ให้เราชอบ ให้เราไว้ใจ แล้วก็ทำร้ายเราด้วยการที่หักหลังเราค่ะ เอ่อ เขาจะเอาแบบ เอาเรื่องที่เป็นจุดอ่อนเรานั่นก็หมายถึง อาจจะเป็นคนรักคู่ครอง หรืออาจจะเป็นคนที่เขา รู้ว่าเรามีปัญหาจุดนี้นะคะ เขาจะเอาการ เอาอกเอาใจ เอาอกเอาใจ เหมือนรักเราเนี่ยแหละค่ะ เหมือนรัก เหมือนเอ็นดู เหมือนเมตตาเราอย่างนี้นะคะ เหมือนรักเราเหมือนคนในครอบครัว เหมือนให้ความเคารพเราอย่างนี้นะคะ เขาจะเอาจุดนี้แหละค่ะ เพื่อมาหาผลประโยชน์ เพราะเขารู้ค่ะ เขารู้ว่าคุณมีทุกอย่าง คุณมีทุกอย่างที่ช่วยเขาได้ แล้วถามว่าพลังงานของคุณนะเป็นอย่างไร คุณเป็นคนที่จริงใจมาก เป็นคุณเป็นคนที่ไม่มองใครในแง่ร้ายเลยค่ะ คุณเป็นคนที่ไม่ระแวงใครด้วย คุณเป็นคนที่กล้าหาญนะคะ ถ้าใครได้เข้าถึงคุณนี่คือได้ใจคุณนี่คือ โอ้โห คุณพร้อมจะยืนเคียงข้าง คุณพร้อมที่จะสู้ไปไม่ว่าหนทางนั้นจะไกลหรือหนทางนั้นจะอยู่ห่างไกลหรือว่าหนทางนั้นจะยาวไกลขนาดไหน คุณก็พร้อมที่จะหยิบยื่นสิ่งที่ดีๆ หยิบยื่นไมตรีที่ดีๆ หยิบยื่นความช่วยเหลือค่ะ นี่คือพลังงานของคุณ โอ้โห ถ้าแม่หมอเจอพลังงานของคุณแบบนี้แม่หมอรักเลยนะคะ รักแล้วก็ซื่อสัตย์ด้วยนะคะ คือหายากนะคะ คนที่เป็นแบบนี้ แล้วคนที่เขาจะเข้ามาหลอกคุณหวังผลประโยชน์กับคุณเนี่ยทำไม เขาถึงคิดได้อย่างไรนะคะ นี่แหละค่ะ คนเรามักจะตกเป็นเหยื่อของคนที่ถ้าเราดีเกินไป เราหวังดีเกินไป เราก็จะตกเป็นเหยื่อง่ายๆค่ะ จริงนะคะ พลังงานของคุณดีมาก พลังงานของคุณเป็นพลังงานที่โอ้โห เขามองคุณนี่คือเขาหาผลประโยชน์กับคุณแล้วนะคะ หาผลประโยชน์จากสิ่งที่คุณมีสิ่งที่คุณเป็นนะคะ แล้วเรามาดูสิคะว่าสิ่งที่เขาจะหาผลประโยชน์จากคุณน่ะ เขาจะได้รับเวรกรรมอะไรจากการที่เข้ามาหลอกลวงคุณ เข้ามาหลอกอ่าให้คุณหลอกให้คุณทำโน่นทำนี่ให้เพื่อหวังผลประโยชน์แต่ไม่ได้จริงใจกับคุณนะคะ หลอกให้คุณช่วยเหลือ หลอกให้คุณรัก หลอกให้คุณโอ้โหมีอะไรก็ทุ่มเท หลอกให้คุณไว้ใจ หลอกให้คุณให้ใจ แล้วก็คล้ายๆกับมาเล่นกับความรู้สึกของเรามาหาผลประโยชน์ในด้านที่แบบว่าทำให้เรารักให้เราเมตตาให้เราเชื่อใจแล้วก็ หลอกให้เราไปทำอะไรที่เพื่อเป็นผลประโยชน์ตัวเอง เรามาดูนะว่าเวรกรรมที่เขาจะได้รับนะคืออะไร ซึ่งพลังงานของคุณดีมาก โอ้โห พลังงานของคุณดีมากๆ เราเข้าตามหัวข้อเลยนะคะ แล้วเขาจะได้รับผลกรรมอะไรคะ จากการที่ ไม่หวังดีกับเรามาหลอกใช้เรา โอ้โห ไม่นิ่ง โอ้โห ว่าแล้ว <laughs> ว่าแล้วค่ะ เขาจะได้รับเวรกรรมอะไร คุณไม่ต้องทำอะไรเลยค่ะ กรรมคือการกระทำค่ะ โอ้โห อันนี้ไม่ต้องถึงมือคุณเลยค่ะ ไม่ต้องถึงมือคุณเลยค่ะ เพราะอะไร เพราะพลังงานของคุณดีมาก คุณเป็นคนดีจริงๆ ทั้งที่คุณเป็นคนที่รู้ล่ะค่ะ คุณรู้พลังงานเมื่อกี้รู้ว่าใครจะเข้ามาในลักษณะไหน แต่คุณเป็นคนที่ให้ใจคนไงคะ คุณถือคติ ไม่รู้สิพลังงานที่แม่หมอเห็นเมื่อกี้คือถือคติที่แบบว่าทำอย่างไรได้อย่างนั้น คุณทำดีที่สุด ทั้งที่คุณก็รู้นะคะว่าเขามาเพื่อเข้ามาเพื่อหวังผลประโยชน์เพื่อมาหลอกล่อคุณ แต่ คุณรู้ไหมกรรมที่เขาจะได้รับนะคะโอ้โหแค่ไพ่สามใบหรือสี่ใบขึ้นมานี่คือคุณไม่ต้องทำอะไรเลยค่ะ กรรมคือการกระทำจริงๆเขาจะโดน เจ้าพ่อแห่งเวลาหรือโชคชะตานะคะ ทำให้ชีวิตของเขานะคะ ติดขัดค่ะ ความเงียบสงบไม่มีจะทำให้ชีวิตเขานะคะหยุดนิ่งเลยหยุดนิ่งในการกระทำของตัวเองค่ะอุ้ยแม่หมอขอเลื่อนโต๊ะแป๊บนึงไพ่หล่นนะคะเพื่อนๆอุ้ย ไพ่หล่นนี่ ลำบาก แม่หมอทำคลิปไม่มีการตัดต่อนะคะเพื่อนๆเริ่มต้นเป็นแบบไหนแบบนั้นค่ะไม่ใช่ว่าไม่ให้ความสนใจนะคะแต่แม่หมอเคยทำแบบไหนก็จะเสมอต้นเสมอปลายแบบนั้นเลยนะคะ มาค่ะ เรามาดูต่อนะคะ กรรมคือการกระทำไม่มีใครหนีกฎแห่งกรรมพ้นจริงๆ โอ้โห โอ้โห my god เห็นไหม จริงๆค่ะไพ่นี่สุดยอดจริงๆไพ่นี่ทุกครั้งที่ตั้งหัวข้อมานี่จูนกับพลังงาน แบบออกมาตรงชนิดแบบโอ้ยไม่ต้องพูดอะไรเยอะเลยค่ะ กรรมที่เขาจะได้รับจากการที่เขาหลอกลวงใช้ผลประโยชน์จากคุณนะคะหลอกให้คุณ ทำผลประโยชน์เพื่อเขากรรมที่เขาจะได้รับ คุณไม่ต้องทำอะไรเลยนะคะคุณจงทำหน้าที่ของคุณให้ดีที่สุดจงเป็นตัวของคุณนั่นแหละค่ะสิ่งที่คุณเป็นสิ่งที่คุณกระทำนะคะคุณทำดีที่สุดแล้วค่ะเพราะว่าสิ่งนี้นะคะ จักรวาลจะจัดการเขาเองค่ะโชคชะตาจะเล่นงานเขาเองค่ะเขาหนีไม่พ้นของการกระทำของตัวเองค่ะต่อให้เขาจะซิกแซกต่อให้เขาจะสร้างบุญกุศลต่อให้เขาจะทำอะไรเขาหนีไม่พ้นค่ะเพราะอะไรคุณดูเถอะพ่อแห่งจักรวาลเล็งเขาไว้แล้วค่ะการกระทำอยู่ในสายตาของสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ในสายตาของกฎแห่งกรรมค่ะต่อให้คุณจะนิ่งต่อให้คุณจะกำเนิดเกิดใหม่ต่อให้คุณจะสร้างบุญกุศลคุณหนีไม่พ้นค่ะเพราะ สิ่งนี้ได้บินหน้ามุ่งหน้าหาเขานั่นก็คือการกระทำแทนที่ไพ่ใบนี้จะได้รับอิสระเหมือนเกิดแล้วเกิดอีกแต่พอมา ตามไพ่โดยรวมแล้วนั่นก็หมายถึงว่า กรรมที่เขากระทำ ดึงเข้าหาตัวเองค่ะ สิ่งนั้นค่ะสิ่งที่เขาทำนะคะสิ่งที่เขาหลอกลวงคุณเพื่อหวังผลประโยชน์จากคุณหลอกใช้คุณหลอกให้คุณทำอะไรให้เขาหลายๆอย่างแล้วก็หักหลังคุณนะคะ สิ่งที่เขาตั้งใจมุ่งหวังจะได้รับชัยชนะนะคะเรื่องหน้าที่การงานการสื่อสาร สิ่งที่เขาคิดว่าเขาต้องได้รับชัยชนะแน่นอนละค่ะ ถ้าเขาไม่จริงใจกับคุณ ถ้าเขาหลอกใช้คุณ หลอกใช้คุณพอคุณหมดประโยชน์แล้วเขาก็ทิ้งคุณ แล้วเขาก็ทำร้ายคุณ เขาก็จะเจอเหมือนคุณค่ะ เขาจะติดติดหนักด้วย เขาจะติดทั้งหน้าที่การงาน ทั้งบุคคลอุปถัมภ์ คำพูดไม่มีน้ำหนัก สิ่งที่เขาคิดว่าเขาจะได้รับชัยชนะ เขาจะกลายเป็นคนที่คิดมากเลยค่ะ คิดมากในการกระทำของตัวเอง แล้วสิ่งที่เขาทำหนักค่ะ แบกเลยค่ะ ย้อนกับเขาค่ะ ย้อนสิ่งที่กระทำย้อนค่ะ หมุนเวียนมาในชีวิตเขาทำให้เขาไม่สามารถ balance ชีวิตเขาได้ สิ่งที่เขาตั้งใจ สิ่งที่เขาคิดว่า โอ้โห เขาหลอกคุณได้ เขาประสบผลสำเร็จแน่ จบค่ะ จบเลย จบเลยทีนี้คือจักรวาลท่านไม่ให้ไปต่อเลยค่ะ ไม่ว่าเขาจะหลอกคุณด้วยวิธีไหน หลอกเอาทรัพย์สินของคุณ หลอกเอ่อเอาผลประโยชน์จากคุณ หลอกให้คุณทำนู่นทำนี่ให้แล้วสุดท้ายก็โยนความผิดให้คุณ สุดท้ายก็ทำร้ายคุณ เขาคิดว่าสิ่งที่เขาทำน่ะดีแล้ว สิ่งที่เขาทำน่ะ โอ้โห เขาได้รับชัยชนะ เขาไม่นึกถึงความรู้สึกของคุณว่าคุณจะเจ็บปวดขนาดไหนที่โดนหลอกใช้ จะเจ็บปวดขนาดไหนจากการกระทำของเขา เขาไม่นึกถึงค่ะ แต่ตอนนี้เขานึกถึงค่ะ เพราะอะไร เพราะเขาได้รับเหมือนกันกับคุณกรรมนี่วิ่งเร็วจริงๆนะคะ นี่ไม่ใช่การสาปแช่งของคุณนะคะ ไม่ใช่คุณอยากให้เขาเจอเหมือนคุณนะคะ แต่เป็นกรรมของการกระทำของเขาที่จูนกับพลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ลงโทษเขาเองเลยค่ะ ลงโทษเขาเองเลยค่ะ เน้นนะคะ ไม่ใช่คุณนะคะ แต่เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เป็นเจ้าพ่อแห่งจักรวาล หรือเป็นโชคชะตาของเขา ให้เขาได้รับบทเรียนเหมือนกันกับคุณทุกอย่าง แต่หนักแต่หนักกว่าคุณตรงที่เขาตั้งใจที่จะทำร้ายคนอื่นด้วยผลประโยชน์ด้วยความเห็นแก่ตัว ด้วยโยนความผิดให้คนอื่น สิ่งเหล่านี้ก็เลยหนักค่ะ หนักมากนะคะ หนักจริงๆ แล้วถ้าไปทำกับคนที่พลังงานเมื่อกี้ของคุณน่ะ ดีมาก เป็นนักบุญ เป็นคนที่ช่วยเหลือคน ทั้งที่คุณก็รู้ล่ะค่ะว่าเขาจะเข้ามาเพื่อหวังผลประโยชน์ หรือเขาจะเข้ามาหลอกลวงคุณ แต่คุณก็ไหลไปตามน้ำค่ะ คุณก็ไหลไปตามน้ำ คุณก็ช่วยเขาค่ะ ทั้งที่คุณก็รู้นี่แหละค่ะ พลังงานจุดนั้นก็เลยนั่นแหละค่ะ ก็เลยย้อนสะท้อนกลับมาหาเขาชนิดแบบว่า จากที่เขาตั้งใจไว้ทุกอย่างจบเลยนะคะ แบกหนัก โอ้โห เครียดหนัก เครียดมาก หาทางออกไม่เจอ อันนี้ก็คิด แทนที่จะโชคดี อันนี้ก็คิด infinity balance ชีวิตไม่ได้ อันนี้ก็ไม่รู้จะทำอย่างไร ทำ plan หนักเหลือเกิน แบกเหนื่อยเหลือเกิน สุดท้ายสิ่งที่เขาคาดหวัง สิ่งที่เขาหลอกลวงคุณมาก็พังเหมือนกันอย่างที่เขาทำกับคุณค่ะ โอ้ นี่ล่ะค่ะ ทุกวันนี้เร็วจริงๆนะคะ การกระทำเร็วจริงๆ ยิ่งไปทำกับคนที่เขาอยู่ในศีลธรรมนี่ ไปหลอกลวงคนที่เขาปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนี่คือสุดยอดจริงๆค่ะ ไม่มีใครหนีกฎแห่งกรรมพ้นจริงๆค่ะ น่ากลัวนะคะ กฎแห่งกรรมนี่น่ากลัวกว่าสิ่งอื่นไหนเลยนะคะ ไม่มีคำว่าหยวนนะคะ มีแต่คำว่าคุณทำคุณทำคุณตั้งใจทำร้ายคนอื่น เยอะขนาดไหนสิ่งนั้นก็กลับเข้าหาคุณจนคุณจะต้องสำนึกได้นะคะ นี่แหละค่ะ เป็นสิ่งที่น่ากลัวมากๆ เป็นภัยเงียบนะคะ การกระทำสิ่งนี้ไม่มาให้เราเห็นจับต้องแต่เขาจะมาเป็นภัยคุกคามทั้งสุขภาพ สุขภาพจิต สิ่งแวดล้อมหลายๆอย่างค่ะ สิ่งนี้จะเป็นเหมือนกระจกละค่ะ เราไปหลอกลวงใครหรือเราทำให้ใคร หลอกผลประโยชน์ เอาผลประโยชน์จากใคร เพื่อที่จะให้ตัวเองนะคะ ประสบผลสำเร็จโดยการที่เหยียบคนอื่นขึ้นไป หรือหลอกใช้คนอื่น ยิ่งคนนั้นเขาเป็นคนดีนะคะ โอ้โห ทุกวันนี้เร็วจริงๆค่ะ เร็วมากเลยนะคะ เวรกรรมเร็วจริงๆ แล้วก็หนักค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ พลังงานของเราก็ทำดีต่อไปค่ะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องมาใส่ใจของกรรมที่เขาได้รับละค่ะ ทุกคนหนีไม่พ้นหรอกค่ะ การกระทำแต่ ทุกอย่างต้องใช้เวลา แต่ของเขานี่เขาทำวันนี้เขาเจอเลยนะคะ เพราะว่าเป็นพลังงานที่โชคชะตาให้เขาได้เรียนรู้ทันทีทันใดเลยค่ะ ให้เขาได้รู้ซึ้งถึงนั่นก็หมายถึงว่าเขาคงจะมีพลังงานที่เป็นคนดีอยู่นะคะ เพียงแต่ว่าอาจจะมีบางอย่างที่บังตาเขาอาจจะมีการที่แบบว่าเห็นประโยชน์เห็นผลประโยชน์การที่โลภละโมบโลภมากทำให้ชีวิตของเขา ขาดจุดนี้ไป แต่ถ้าถามว่าพลังงานของเขาเขาก็ถือว่าเป็นคนที่มีบุญเก่าอยู่นะคะ บุญเก่าอย่างไรแม่หมอ เพราะว่าเขาทำวันนี้เขาได้รับวันนี้นั่นก็หมายถึงว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ลงโทษเขาให้เขาเห็นผลของการกระทำแล้วยิ่งถ้าเขาไม่เชื่อเขาจะกลับมาเชื่อเลยนะคะว่าบาปบุญมีจริงๆ ดีไม่ดีเขาจะขอโทษคุณด้วยค่ะ เพราะการกระทำนี้ให้เขาได้เห็นวันนี้พรุ่งนี้เลยค่ะ ไม่ต้องรอให้เขาไปเห็นอีกในระยะยาวค่ะ นั่นก็หมายถึง คนที่ทำร้ายคนอื่นนะคะ สมมุติว่าไปกลั่นแกล้งคนอื่นหรือทำให้คนอื่นเสียใจทำวันนี้แล้วพรุ่งนี้ตัวเองเจอเลยนะนั่นหมายถึงว่าเขายังมีบุญกุศลของเขาอยู่นะคะ ที่สิ่งที่เขากระทำไปน่ะเขาได้รับทันทีทันใดเพื่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะเตือนเขาว่าอย่าได้ทำนะกลับตัวกลับใจเถอะเพราะอย่างน้อยๆคุณก็ยังเป็นคนดีกลับตัวกลับใจอย่าได้ทำร้ายคนอื่นเขาเผื่อเขาจะมีโอกาสได้ปรับเปลี่ยนเป็นพลังงานเป็น สิ่งที่ดีๆไม่ทำร้ายคนอื่นนี่แหละค่ะถือว่า สิ่งศักดิ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือจักรวาลยังมีความเมตตาให้เขาได้คิดได้นะคะ ถ้าเขาคิดไม่ได้เขาก็จะเจอบทหนักนะคะ นี่แหละค่ะ โอ้ย หัวข้อวันนี้ สุดยอดเลย แล้วเรามาดูว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือบทสรุปอยากจะแนะนำอะไรนะคะ โอ้รุนแรงหล่นอีกแล้วเพื่อนๆไพ่แม่หมอหล่นอีกแล้วต้องขยับโต๊ะอีกแล้ว สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะแนะนำอะไรคะ ความดื้อ มายา โอ้โห ลม <coughs> สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านอยากแนะนำนะคะ ท่านอยากบอกว่า บางครั้งนะคะ บางครั้งถ้าคุณรู้นะคะ ถ้าคุณรู้ว่าเขาเข้ามาเพื่อหวังผลประโยชน์ เขาเข้ามาเพื่อทำร้าย เขาเข้ามาเพื่อเอาพลังงานไม่ดีมาให้คุณนะคะ ท่านก็อยากจะให้คุณนะคะ อย่าฝืนนะคะ ถ้าคุณรู้คุณไม่พอใจ หรือคุณไม่ชอบ ถ้าคุณตักเตือนได้ก็ตักเตือน ถ้าตักเตือนไปแล้วเขายังทำอีก คุณก็เดินออกมานะคะ เพราะสิ่งนี้นะคะ จะทำให้ชีวิตของคุณไม่สงบสุขค่ะ เพราะว่าพื้นฐานของคุณนะคะ คุณเป็นคนที่ใจดี คุณฝึกฝนปฏิบัติตนอยู่แล้ว แต่ถ้าพลังงานนี้เข้ามาหาคุณบ่อยๆนะคะ แต่ถ้าเราไม่รับรู้เลยปล่อยเขาปล่อยเขาไปเถอะ แต่บางครั้งสิ่งนี้ อาจจะซึมซับเข้าหาเรา ซึ่งจะทำให้พลังงานของเราบางครั้งก็อาจจะเขวไปได้ อาจจะมีการที่แบบว่า เอ้ยทำไมจากที่เราสงบนิ่งอย่างนี้นะคะ ก็อาจจะทำให้เรามีอารมณ์ที่แบบว่าหงุดหงิดโมโหหรือควบคุมตัวเองไม่ได้ เพราะฉะนั้นจงซื่อสัตย์กับจิตวิญญาณและจิตจิตใจของตัวเองนะคะ ในช่วงที่คุณรู้ว่าบุคคลท่านนั้นเข้ามาเพื่อหวังผลประโยชน์จากคุณ การที่เราเตือนเขาได้บ้างเป็นสิ่งที่ดีค่ะ แต่ถ้าคุณคิดว่าเตือนแล้วจะนำภัยมาให้คุณ เราก็เดินออกมาแบบเงียบๆนะคะ คือปล่อยวางไม่ยุ่งไม่วุ่นวายกับเขานะคะ เพราะพลังงานของคุณสูงแล้วนะคะ สูงแล้ว เพราะฉะนั้นอย่าเอาอารมณ์ของคุณ อย่าเอาสิ่งแวดล้อมที่ทำให้คุณนะคะ อาจจะ ร้อนรุ่มหรืออาจจะทำให้คุณธาตุลมในร่างกายของคุณนะคะ มีจินตนาการความโกรธความโมโหความอัดอั้นความที่แบบว่า รู้นะแต่เราไม่อยากทำร้ายใครนะเพราะว่าเราปฏิบัติมานะคะ ในกฎของข้อห้ามข้อนี้ก็คือว่าบางครั้งเราก็ต้องติเตือนหรือบอกเขาค่ะ บอกหรือเตือนสติเขานะคะทำเท่าที่เราทำได้ ถ้าเราบอกเตือนไปแล้วเขาไม่ฟังนั่นคือปัญหาของเขาแล้วค่ะ อย่างน้อยๆเราก็ทำดีที่สุดแล้ว เพราะฉะนั้นสิ่งนี้นะคะเป็นสิ่งที่พลังงานของคุณนะคะ ขอขยายแป๊บนึง พุ่ง โอ้ โอ้ ใช่ เพราะว่าสิ่งนี้นะคะพ่อแห่งจักรวาลนั่นก็หมายถึงโชคชะตาโชคชะตาหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านคอยอยู่ข้างคุณนะคะท่านจะปัดเป่านะคะท่านจะปัดเป่าสิ่งที่ไม่ดีหรือบุคคลที่ไม่ดีบุคคลที่หาผลประโยชน์บุคคลที่มาทำให้คุณนะคะทุกข์นะคะออกไปจากคุณค่ะเพราะฉะนั้นนะคะสิ่งนี้คุณจงทำให้ดีที่สุดแล้วอย่าได้กลัวพลังงานอะไรที่จะเข้ามารบกวนคุณนะคะเพราะว่าคุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านควบคุมดูแลคุณมีบางอย่างที่คอยหนุนหลังคุณอยู่นะคะภัยอันตรายบุคคลที่กลั่นแกล้งหรือหลอกเอาผลประโยชน์จากคุณหลอกลวงคุณเนี่ยแหละค่ะหลอกใช้คุณเนี่ยแหละค่ะหลอกให้คุณรักหลอกให้คุณเมตตาแล้วก็มาหลอกลวงเอาผลประโยชน์ทำให้คุณเจ็บช้ำหนำใจทำให้คุณทุกข์ทรมานจิตใจนะคะท่านบอกเดี๋ยวท่านจัดการเองค่ะขอให้คุณจงฝึกฝนปฏิบัติทำหน้าที่ของคุณทั้งทางโลกและทางธรรมของคุณให้ดีที่สุดแล้วภัยอันตรายสิ่งไม่ดีท่านจะกระจัดปัดเป่าไปให้คุณเองค่ะโอ้โห เป็นพลังงานพ่อแม่หมอเปิดพลังงานของคุณแรกๆนะคะเป็นพลังงานที่ดีมากคุณเป็นคนดีมากๆค่ะคนดีชนิดแบบว่าโอ้โหรู้แต่ก็โอเค รู้แต่ก็ยอมนะคะ เพราะฉะนั้น แสดงว่าท่านเป็นห่วงคุณมากค่ะ กำกับคุณเลยค่ะกำกับเลย โอ้โอเคค่ะ สมัยทุกวันนี้น่ากลัวค่ะเพื่อนๆเราจะทำอะไรเราจะไปไหนสติต้องมีให้เยอะๆนะคะ สติต้องมีให้เยอะๆค่ะเพราะว่าคนมาหลากหลายรูปแบบเข้ามาไปดูหัวข้อที่แม่หมอเอ่อทำนั่นนะคะคือช่วยเหลือคนแบบไหนให้เรามีสติปัญญานะคะทุกวันนี้การที่เราเป็นคนดีเราจะสงสารคนไปหมดไม่ได้นะคะเมื่อไหร่ที่คุณเป็นคนดีแล้วสงสารคนไปหมดนะคะคุณจะตกเป็นเหยื่อนะคะเพราะฉะนั้นเราต้องมีสติให้มากๆค่ะไม่ใช่ว่าการเห็นแก่ตัวนะคะแต่การเป็นคนดีเป็นสิ่งที่ดีอยู่แล้วแต่ขอเพิ่มมาคือสติปัญญาเพราะว่าอย่างน้อยๆเราจะได้กลั่นกรองบุคคลที่เข้ามาในชีวิตคนเราในชีวิตของตัวเราเองนะคะเพราะว่าเรายังเป็นมนุษย์ปุถุชนมีรักโลภโกรธหลงนะคะเรายังมีบางช่วงที่อาจจะพลาดได้เพราะฉะนั้นจงมีสติแล้วก็อย่าประมาทกับชีวิตค่ะแล้วจะทำให้เราปลอดภัยไปไหนก็จะโชคดีนะคะเพื่อนๆคำว่าประมาทนี่สามารถควบคุมไปได้ในทุกสถานการณ์นะคะเพราะว่ายิ่งเราระวังตัวยิ่งเราแต่ไม่ใช่ให้เราระแวงนะคะไม่ใช่ระแวงโอ้ยถ้างั้นก็เห็นใครสงสารไม่กล้าช่วยเหลือไม่ใช่นะคะคือเราต้องกลั่นกรองค่ะกลั่นกรองคิดพิจารณาให้ดีก่อนว่าสิ่งที่เราทำไปแล้วเราทำไปแล้วเรามีความสุขไหมทำไปแล้วจะเดือดร้อนเราไหมทำไปแล้วเขาพอไหมบางคนนะคะ มาแล้วมาอีกขอแล้วขออีกนี้ก็ไม่ไหวนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องดูที่ตัวเรานะคะ ถ้าเราทำถูกวิธีชีวิตเราจะจะเจริญก้าวหน้านะคะ แต่ถ้าเราทำไม่ถูกนะคะ เราไปช่วยเหลือใครไม่ถูกคนเนี่ยชีวิตเราก็ดิ่งเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นจงใช้สตินะคะ การเป็นคนดีเป็นสิ่งที่ดี แต่ต้องดีให้ถูกช่วงถูกจังหวะนะคะ เพื่อนๆ โอเคนะคะ เหมือนเดิมนะคะ ถ้าแม่หมอพูดผิดพลาดประการใดกราบขอโทษขออภัยณที่นี้นะคะ เหมือนเดิมค่ะสติปัญญาศีลธรรมสิ่งเหล่านี้ จะทำให้เราเดินทั้งทางโลกและทางธรรมปลอดภัยและผิดพลาดน้อยที่สุดเป็นเกราะป้องกันให้เรานะคะดำรงชีวิตให้ปลอดภัยและมีสติปัญญา แม่หมอขออวยพรให้ทุกคนนะคะ มีสติปัญญาแล้วก็สุขภาพร่างกายแข็งแรง ประสบผลสำเร็จทั้งหน้าที่การงานด้านครอบครัวสุขภาพด้านเงินทองด้วยนะคะ เรามาเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ